ชลรัศมีกับ VIP.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันนะคะในวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบนี้กับรายการชลรัศมีกับ VIP ค่ะวันนี้ 23 ตุลาคมวันปิยมหาราชนะคะอีกหนึ่งวันที่เราจะได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ค่ะ และสำหรับแขกรับเชิญ VIP ในเทปนี้นะคะต้องบอกว่าพิเศษไม่เหมือนกับเทปอื่นๆค่ะเพราะว่าเราจะมีแขกรับเชิญถึง2ท่านด้วยกันนะคะเป็นอดีตนายตำรวจทั้ง2ท่านค่ะท่านหนึ่งห่างหายหน้าไปจากแวดวงสื่อมวลชนกว่า4ปีแล้วนะคะส่วนอีกท่านไม่เคยออกรายการเปิดใจที่ไหนมาก่อนครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกในรายการชลรัศมีกับวีไอพี ค่ะจะเป็นใครนั้นช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ อย่างห้องน้ำนี่จะเป็นภาพอย่างนี้ไหมคะว่าเหมือนกับว่าทุกคนพอไปถึงก็แก้ผ้าเข้าไปแล้วก็อาบน้ำจุ้นจุ้น
คือเราใส่ผ้าขาวม้าจากที่นี่ไปจากบนโรงนอนนะครับพอไปถึงข้างล่างเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วเขาจะห้ามใส่เพราะฉะนั้นทุกคนก็ถอดผ้าขาวม้าออก
เป็นกฎเลยเหรอคะ
ครับ
คือห้ามใส่ผ้าขาวม้า
ทุกคนก็ ไม่ให้ใส่ผ้าขาวม้าทุกคนก็จ้วงเอา
ชลรัศมีกับวีไอพี
บสก.บริหารจัดการสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ หรือ NPL และ NPA ที่มีประสิทธิภาพสูง บสก.องค์กรถาวรที่เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมและจริยธรรม
ยิ้มมือพอสร้างรอยยิ้มให้คนไทยได้ยิ้มแม้จะอยู่ที่ไหน รักใจของพ่อด้วยรักคอยแบ่งปันความรักให้กับทุกหัวใจ วันคืนที่พ้นมา ยาวนานสักเท่าไร พวกเรายังยิ้มได้เพราะพ่อ จึงอยากขอตามรอยเท้าพ่อต่อไป ตามความรักตามคำสอนที่พ่อให้ จะคอยทำสิ่งที่ดีแม้จะมีใครเห็นไหม เพื่อตอบแทนทุกรอยยิ้มและความสุขความรัก ที่พ่อให้ไว้
รอยยิ้มของคนไทย คือรอยยิ้มของพ่อ
ด้วยหัวใจ
ปลดทุกล็อกด้วย Master Key เพียงดอกเดียว อีกหนึ่งนวัตกรรมที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นจาก Cyber Lock ล็อกคุณภาพที่ได้รับความไว้วางใจจากแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ดังทั่วประเทศ Cyber Lock ผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก
พบกับคอนโดแนวคิดใหม่ Smart Condo จากบสก บนทำเลทอง ราคาเพียง 2-4 แสนบาทเท่านั้น สนใจสอบถามได้ที่ 02 6300 700
ชลรัศมีกับ VIP.
ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย บสก องค์กรไทยเพื่อสังคมไทย ล็อกคุณภาพต้องไซเบอร์ล็อก ผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก แล้วตอนนี้นะคะคุณผู้ชมทิพย์อยู่กับแขกรับเชิญ VIP ทั้งสองท่านแล้วนะคะ แนะนำกับคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการเลยค่ะ ท่านแรกนะคะพลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และอีกหนึ่งท่านร้อยตำรวจเอกปุระชัย เปี่ยมสมบูรณ์นะคะนายกสภาการศึกษาโรงเรียนนายร้อยตำรวจค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องขอกล่าวขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ วันนี้ให้เกียรติกับรายการชลรัศมีกับวีไอพี เป็นอย่างมาก ท่านพัชรวาทนี่เป็นครั้งแรกที่ออกรายการด้วยนะคะค่ะคุณผู้ชมหลายท่านนะคะอาจจะสงสัยวันนี้เห็นมาสัมภาษณ์ทั้งสองท่านพร้อมๆกันเนี่ยนะคะ หลายคนไม่รู้ว่าทั้งสองท่านเป็นเพื่อนรักกันมากว่า 54 ปีแล้วนะคะ อยากจะให้ได้เล่าสักนิดนึงค่ะว่าจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนเริ่มรู้จักกันที่ไหนยังไงคะ
ที่จริงคุณพ่อของท่านพัชรวาทของพ่อผมเนี่ย เป็นนักเรียนในร้อยเทคนิคนะครับที่เรียน5ปี รุ่นตามกันมาคุณพ่อผมที่รุ่น1คุณพ่อท่านพัชรวาทรุ่น2และจากนั้นเนี่ย ทั้งท่านพัชรวาทกับผมนี่ก็เข้าเรียนเซนต์คาเบรียลตั้งแต่ป.1 ถึงมศ.3 คือ10 ปีนี่อยู่ในเซนต์คาเบรียลด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็มาต่อเตรียมทหารอีก2 ปีด้วยกันรุ่นเดียวกันในร้อยตำรวจอีก4 ปีด้วยกันที่นี่ครับ
ค่ะแล้วก็ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมที่เป็นสถานที่ที่เรียกว่าบันทึกความสุขความทุกข์ความทรงจำทุกอย่างอยู่ที่นี่นะคะคงจะต้องถามทางด้านของท่านพัชรวาทค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยครอบครัวถือว่าคุณพ่อก็เป็นครอบครัวทหารนะคะแล้วก็พี่ชายก็เป็นทหารทำไมถึงเลือกมาเป็นตำรวจคะ
สำหรับการเลือกอาชีพเป็นตำรวจหรือทหารนี่ความจริงคุณพ่อเป็นคนกำหนดนะครับ สำหรับคนโตเป็นทหารบกคนที่สองเป็นทหารเรือคุณพ่อก็เห็นว่าเอ๊ะตำรวจยังไม่มีก็เลยเห็นว่าผมเนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นตำรวจท่านก็เลือกให้แล้วผมก็เห็นด้วยนะครับเลยเข้ามาเป็นตำรวจครับ
ทั้งสองท่านเข้าเรียนที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจพร้อมๆกันเลยตอนนั้นปีอะไรคะ
ปีพ.ศ. 2511 ครับ
40 กว่าปี
ความจริงแล้วผมกับท่านปุระชัยเนี่ยสมัยเรียนโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยผมก็ไปบ้านท่านนะครับ
อืม
ที่ซอยลาดพร้าว10ผมจำได้ยังนึกภาพคุณแม่ท่านออกเลยครับ
ค่ะ ต้องถามเพราะว่าสมัยเด็กๆเนี่ยท่านปุระชัยเป็นเหมือนฉายาที่เขาบอกว่าเป็นไม้บรรทัดคือตรงเด่งเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลยไหมคะ
โอ้ตั้งแต่เด็กเลยครับ <laughs> พอเรียนยืนยันเลยว่าเป็นตั้งแต่เด็กโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงเรียนในร้อยตำรวจเนี่ยโอ้โหท่านเป็นที่เรียกว่าเป็นที่ใช้คำว่าเคารพศรัทธาซึ่งอันนี้สำคัญนะครับ เพื่อนกันเนี่ยใช้คำนี้ยาก
อืม
แต่ผมเข้าใจว่าเพื่อนทุกคนเนี่ยจะเห็นท่านเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
สิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องการันตีได้เลยก็คือในสมัยนั้นได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้านักเรียนด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ก็มาจาก2ส่วนนะส่วนหนึ่งก็คือเพื่อนฝูงประเมินนะครับส่วนที่2ก็ผลการศึกษาครับ
อืมค่ะแล้วทางด้านของท่านพัชรวาทล่ะคะผลการศึกษาในสมัยเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ที่เรียนโรงเรียนในร้อยตำรวจเนี่ยผมกลางๆผมเรียนกลางๆแต่ว่าท่านเนี่ยที่หนึ่งตลอดเวลาปี1 2 3 4ไม่ใช่ที่หนึ่งธรรมดานะ
อืม
ห่างเป็น 10% ไม่ใช่ของง่ายผมว่าเป็นเรื่องยากเพราะว่านักเรียนในร้อยตำรวจทุกคนที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คัดเอาหัวกะทิมาแทบทั้งสิ้นครับ
โอ้โฮ อืมค่ะท่านปุระชัยเรียนเก่งขนาดนี้มีไหมคะเพื่อนขอลอกข้อสอบบ้าง
ข้อสอบไม่มีฮะแต่ลอกคำบรรยายมี หมายความว่าเราสอนเสร็จเรียนเสร็จเรียบร้อยอันไหนที่เพื่อนไม่เข้าใจก็ติวให้ครับ
เออ ค่ะ
หรือบางทีก็ขอยืมโน้ตบ้างอะไรบ้างอันนั้นมีฮะแต่ก็สอบลอกไม่มีฮะลอกไม่ได้
อืม ค่ะ เรียกว่าคือใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นี่คือเป็นเด็กเรียนหนังสือคนหนึ่งเลย มีบทบู๊หรือว่ามีอะไรที่ได้ไปเล่นอะไรเหมือนกับเด็กผู้ชายในสมัยนั้นทั่วๆไปบ้างไหมคะ
กิจกรรมของนักเรียนและตำรวจเนี่ยท่านพัชรวาทคงยืนยันได้ไม่ใช่เรียนอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับเราจำเป็นต้องมีกีฬา ไม่ว่าจะยูโดนะครับต่อสู้วันตัวมวยไทยโดดร่ม <laughs> แล้วก็สารพัดอย่างครับรวมไปถึงเรื่องของการปกครองด้วยนะครับโรงเรียนตำรวจคือที่หล่อหลอมให้เรามีภาวะผู้นำ ให้รู้จักการทำงานเป็นทีม
ค่ะ
อย่างท่านกับผมเนี่ยเวลาโดนเขาเรียกว่าโดนทำโทษอะโดนทั้งโทษทั้งกองร้อยฮะตั้งแต่ที่หนึ่งถึงที่สุดท้ายเนี่ยโดนคานก็คานหมด
อืม
นะครับหม้อใต้เตียงก็หม้อใต้เตียงหมดอะ
ค่ะ
<laughs> ครับ
อยากจะให้ทั้งสองท่านเนี่ยนะคะได้พาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูบรรยากาศของโรงเรียนนายร้อยตำรวจปัจจุบันแล้วก็ย้อนกลับไปในสมัยท่านว่ามีอะไรที่ยังเหมือนแล้วก็อะไรที่แตกต่างไปจากเดิมวันนี้ให้ทั้งสองท่านนำพาเที่ยวได้ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เรือนนอนที่เมื่อ 40 ปีที่แล้วทั้งสองท่านนอนอยู่ที่เรือนนี้ตอนเรียนอยู่ชั้นปี 4 ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เป็นอาคารเกียรติศักดิ์ครับ
ค่ะ ที่เห็นอยู่ในสภาพที่ปัจจุบันนี่คือของตั้งแต่ 40 ปีที่แล้วเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
โอ้โห ค่ะ ก็พอจะจำกันได้ไหมคะว่าสมัยนั้นท่านนอนอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง
อ๋อมีตำแหน่งอยู่แล้วฮะ อย่างหัวหน้าตอนเนี่ยก็จะมีหมายเลข1หมายเลขที่31หมายเลขที่61นะครับก็จะนอนล็อกตามตอนเพราะแบ่งเป็น3ตอนตอนละ30คน
ค่ะ ก็คือท่านปุระชัยเนี่ยเป็นหัวหน้าตอน ดังนั้นนอนคนแรกแน่นอน
ใช่ครับใช่
ค่ะท่านพัชรวาทตอนนั้นจำได้ไหมคะว่านอนตรงไหน
จำได้ครับฝั่งนู้นเป็นลูกตอนครับ
<laughs> เป็นลูกตอนนอนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยคือมีตู้มีเตียงอุปกรณ์พื้นฐาน
ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ปัจจุบันที่เห็นอยู่นี่คือเขากำลังจะเอาตึกนี้เนี่ยไปทำเป็นอะไรใหม่หรือเปล่าคะ
จะเป็นพิพิธภัณฑ์ครับเก็บไว้ให้ดูว่าตั้งแต่ตั้งโรงเรียนเนี่ยอาคารนี้ที่เคยใช้เป็นยังไงก็จะมีเขาเรียกอันนี้เรียกตู้ยืนนะครับตู้ปลายเตียงแล้วก็ที่นอนข้างล่างนี้ก็จะเป็นที่จัดสำหรับวางรองเท้าขนาดต่างๆตั้งแต่รองเท้าคอมแบทรองเท้าผ้าใบนะครับมาจนทั้งรองเท้าแคชชูแล้วก็รองเท้าแตะ ทุกอย่างต้องเข้าระเบียบหมด
ค่ะ โอ้โห
นะครับ
เหมือนอย่างเวลาดูในทีวีนี่นะคะบางทีเขาจะมีว่าพอตอนกลางคืนก็พอแอบที่จะมีอาหารมีต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีอะไรบรรยากาศสมัยนั้นเป็นแบบนี้ไหมคะหรือว่าเรียบร้อยดีทุกอย่าง
คือข้างบนนี่ไม่มีใครทำฮะแต่จะมีแม่บ้านแอบมาขายเขาเรียกดาโกต้าอยู่ข้างล่าง
เออนะคะค่ะแล้วเดี๋ยวนี้เด็กๆนักเรียนเนี่ยเขานอนกันแบบไหนแล้วคะที่หลับที่นอน
เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนจากที่นี่นะครับเดี๋ยวนี้นอนห้องละ4คน แล้วก็มีห้องน้ำในตัว
อืม
ก็ค่อนข้างจะเรียกเป็นสัดส่วนมากกว่าปัจจุบันนี้เยอะสมัยก่อนนี้90คนนอนอยู่บนโรงเดียวกันนะฮะ
ค่ะ คือหนึ่งชั้นปีนี่ก็คือหนึ่งอาคารเลย
ใช่ครับใช่
นะคะสงสัยมากเลยค่ะว่าเจ้าตู้ที่ว่านี้ที่เป็นตู้ยืนเนี่ยเขาไว้ใส่อะไรยังไงบ้างดีคะ
ครับ เดี๋ยวให้ผบพาชม
ครับดู ครับ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกตู้ยืนเนี่ยนะครับเอาไว้ใส่เสื้อผ้าเครื่องแบบที่ยาวๆกางเกงอะไรพวกนี้นะฮะที่เป็นเครื่องแบบยาวๆจะไว้อย่างเงี้ยได้เขาเรียกว่าตู้ยืนครับ ไว้อุปกรณ์ตรงนี้ก็ไว้หมวกไว้อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ไว้ของส่วนตัวบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
สำหรับในส่วนรองเท้าอะไรเนี่ยนะฮะรองเท้าเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะไว้นี่เขาเรียกว่าตู้ปลายเตียง
อ๋อตรงนี้เปิดได้นะคะ
ใช้ รองเท้าบ้างของจีปาถะแล้วก็จะมีรองเท้าคอมแบทจัดไว้ข้างใต้นี่อีกทีนึงครับ
ครับ
อันนี้คือที่นอน แล้วก็ต้องจัดมีมุ้งนะฮะมีมุ้งกลางเป็นราวแล้วก็ตรงนี้เป็นที่นอน แล้วก็ต้องระเบียบเก็บ
ครับ
ตอนเช้าต้องตื่นกันกี่โมงคะ
ตี 5:20 ครับ
ตีห้า
ตี 5:20
ตี 5:20
กว่าๆ
ครับ
คือเป่าปี๊ดนี่คือ
ครับ
ครับ
ต้องพร้อมแล้ว
ครับก็ทุกคนก็ลงไปเข้าแถว
ค่ะ
วิ่งออกกำลังกายนะครับแล้วก็ใช้เวลาประมาณจนตั้งถึง6 โมงเช้านะครับ แล้วก็บางทีก็ถึง6 โมงครึ่ง จากนั้นก็มาอาบน้ำถ้า7 โมงเข้าแถวเตรียมทานอาหารเช้า
ค่ะ
8 โมงก็เข้าตอนเรียนครับ
อย่างห้องน้ำนี่จะเป็นภาพอย่างนี้ไหมคะว่าเหมือนกับว่าทุกคนพอไปถึงก็แก้ผ้าเข้าไปแล้วก็อาบน้ำจ้วงจ้วงตัก
ใช่ครับแบบทหารเกณฑ์เลยแบบทหารเกณฑ์เลย
อ๋อเป็นแบบนั้นเลย ค่ะ โอ้คือสมัยนั้นนี่คือบรรยากาศเป็นยังไงคะท่านปุรชัย
<laughs> ครับ เป็นแบบนั้นนะฮะ คือเราใส่ผ้าขาวม้าจากที่นี่ไปจากบนโรงนอนนะครับพอไปถึงข้างล่างเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วเขาจะห้ามใส่เพราะฉะนั้นทุกคนก็ถอดผ้าขาวม้าออก
เป็นกฎเลยเหรอคะ
ครับ
คือห้ามใส่ผ้าขาวม้า
ทุกคนก็ ไม่ให้ใส่ผ้าขาวม้าทุกคนก็จ้วงเอา
แต่เดี๋ยวนี้อาจจะดีขึ้นมาหน่อย
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำส่วนตัวครับครับ
ค่ะ แต่นั่นก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้มีความผูกพันกันใกล้ชิดมากขึ้น
ครับ ใช่ฮะใช่ใช่
คือที่เขาบอกว่ากินด้วยกันนอนด้วยกันนี่แบบนั้นเลย
ใช่ครับ ไม่ใช่กินด้วยกันนอนด้วยกันเท่านั้นนะฮะเราถูกฝึกด้วยกันถูกซ่อมด้วยกันในโรงเนี่ยนะครับก่อนได้นอนเนี่ยถูใต้โรงเนี่ย
โอ้นี่คือถูกทำโทษ
<laughs> ถูรอดใต้บันได ใต้ที่นอนด้วยครับ
เคยมีวีรกรรมอะไรที่ประทับใจไหมคะที่พอจำได้ว่าเกิดขึ้นที่โรงนอนแห่งนี้ค่ะ
ก็กลางคืนนะครับถ้านอนไม่เรียบร้อยหรือมีเสียงดังเนี่ยก็ถูกเรียกขึ้นมาหมดแล้วทุกคนก็เอาผ้ามาคนละหนึ่งผืนก็คือถูลงนอนเอามือดันไปเงี้ยจนทั้งรอบจะกี่รอบก็แล้วแต่
โอ้โหหมดเนี่ยนะคะอ๋อทุกคนก็ถูกันไปถูกันมา
ครับ ทุกคนถูหมดอะ
จนถึงใครคะถึงเช้าหรือว่าไงคะ
<laughs> ไม่ฮะจนทั้งจนกว่าจะเป็นที่พอใจของนักเรียนปกครอง
โอ้โหนะคะเนี่ยแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยอย่างท่านปุรชัยเองก็ถือว่าเป็นเด็กดีแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนถูกทำโทษก็ต้องโดนด้วยเหมือนกัน
<laughs> ครับ ฮะ ก็โดนทั้งหมดนะครับนั่นคือทีมสปิริต ครับคือทำให้เราเป็นรุ่นทำให้เราเป็นกลุ่มที่รักซึ่งกันและกันแล้วก็ดูแลกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นอกจากที่หลับที่นอนนะคะแล้วก็ห้องน้ำแล้วอีกที่หนึ่งน่าจะเป็นที่ที่น่าจะเป็นช่วงเวลามีความสุขที่สุดไหมคะโรงอาหารค่ะ
ครับ ใช่ครับใช่
นะคะเดี๋ยวโรงอาหารปัจจุบันหน้าตาเป็นยังไงนะคะอาหารรสชาติเหมือนกับเมื่อ40
ครับ
ปีที่แล้วหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะที่เรียกว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องนี่เป็นโรงอาหารที่ในสมัยอดีตกับปัจจุบันนี่ใช้โรงอาหารเดียวกันเลยไหมคะ
ใช่ครับที่เดียวกันแต่มีการต่อเติมนะครับ
ค่ะ
ครับเพราะสมัยผมเนี่ยมี300กว่าคน เดี๋ยวนี้900กว่าแล้วก็มีบางช่วงไปถึง1,000กว่าครับ
ค่ะแต่ก่อนท่านพัชรวาทนั่งทานอาหารอยู่ตรงไหนคะ
มันแล้วแต่ฮะปี 4จะนั่งใกล้ตรงนี้หน่อยแล้วก็3
ครับ
2 1เรียงลำดับไปครับ
อ๋อก็ไล่ไปนะคะแล้วพูดถึงอาหารล่ะคะรสชาติอาหารที่นี่เป็นยังไงคะสมัยเด็กๆตอนเรียน
โอ้ย สมัยก่อน
ชอบหรือเปล่า
อร่อยทุกมื้อครับ
อะไรทุกมือ
อร่อย ทุกมื้อเพราะว่าฝึกมาทั้งวันเรียนมาทั้งวันก็
ค่ะ
ครับ
เวลาถึงทานอาหารก็อร่อยทุกมื้อครับ
มีเมนูประจำรุ่นไหมคะที่ว่าโอ้ยในรุ่นเนี่ยชอบมากถ้าวันนี้มีเมนูนี้เนี่ยจะอยากจะทานเป็นพิเศษ
คงไม่มีแล้วแต่ว่าเขาจะจัดหมุนเวียนกันไปครับแต่
แล้วก็จะจัดครับ
ค่ะ
อร่อยทุกมื้อฮะยืนยัน
<laughs> ของอาจารย์บุรชัยล่ะคะมีไหมคะที่เป็นเมนูโปรดว่าโอ้ถ้าเป็นเมนูนี้ก็จะชอบเป็นพิเศษ
ครับ ที่จำได้แน่ๆเนี่ยนะครับที่นี่ก็คือ ไข่เจียว <laughs> ไข่เจียวนี่เป็นอาหารจานโปรดของพวกเราทุกคน
ไข่เจียวค่ะ อืม
<laughs> ครับ
นอกจากไข่เจียวแล้วไข่อย่างอื่นนี่มีที่เป็น
มีครับก็มีน้ำอาหารแบบไทยนะครับน้ำพริกปลาทู
ค่ะ
ผัดผัก พวกแกงสารพัดอย่างแต่แม่ครัวที่นี่ฝีมือดีนะครับฝีมือดีเดี๋ยวต้องลองชิม
ค่ะ ค่ะเห็นบอกว่าแต่ก่อนก็มีอย่างยำไข่เค็มนี่ก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนะคะ
มีครับมีครับใช่ครับ
เดี๋ยวเราลองไปดูว่าหน้าตาอาหารยุคนี้กับยุคที่แล้วเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวลองพาไปดูเลยค่ะ
ครับ ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อาหารที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือเหมือนในสมัยตอนเด็กๆเลยไหมคะไข่เจียวอย่างที่บอก
ฮะ
เหมือนครับ
ค่ะ
ฮะ
หน้าตาเป็นแบบนี้เลย
เหมือนกันครับ ยำไข่เค็มยำไข่เค็ม
<laughs>
ยำไข่เค็มนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะแล้วก็ผัดผัก
ผัดผักครับ
อันนี้ก็เป็นหมูป่า
ครับ
ผัดเผ็ดนะคะ
ผัดเผ็ดครับผัดเผ็ด
ค่ะ ไหนอยากจะให้ลองชิมดูว่ารสชาติเหมือนสมัยเด็กๆไหมคะ
ฮะ
ทดลองไข่เจียวแล้วกันความจริง
<laughs>
ไข่เจียวเหมือนกัน ทุกยุคทุกสมัยครับ
ลองฮะลองชิม
ฝีมือเยี่ยมครับฝีมือเยี่ยมครับ
ค่ะเราได้ชมบรรยากาศนะคะภายในโรงเรียนในร้อยตำรวจกันไปแล้วนะคะได้เห็นว่าในอดีตนั้นทั้งสองท่านนะคะใช้เวลาอยู่ตรงไหนยังไงบ้างค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามกันนะคะว่าแล้วปัจจุบันนี้ทั้งสองท่านทำอะไรอยู่บ้างสักครู่เดียวค่ะท่านพัชรวาทเองเคยมองไหมคะว่าที่เขาบอกกันมันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าว่าตั้งแต่พอเปลี่ยนมาเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีผบ.ตร.มีแค่ท่านเดียวนอกนั้นเนี่ยจะต้องเจออะไรเข้ามาตลอดเคยมองไว้ก่อนไหมว่าจะเจอแบบนี้บ้างเหมือนกันไหม
ชลรัศมีกับ VIP.